ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเชือกฟอกขนาด 2 มิล KJ จะใช้ทั้งหมด 250 กรัมนะคะ ส่วนเข็ม KJ จะใช้เบอร์ 5/0 ค่ะ แล้วก็จะมีเข็มเก็บปลายไหม ตัวกั้นลาย แล้วก็กรรไกรค่ะ ค่ะ อุปกรณ์เสริมขึ้นมาก็จะมีเป็นตัวซับในตัวนี้นะคะ อันนี้ KJ เย็บเองนะคะ KJ ไม่ได้เย็บเป็นหูรูดนะคะ คือจะเย็บตัวริบบิ้นนะคะ เอาไว้ด้านนอกตามในวิดีโออะค่ะ ก็คือเราจะพับผ้าแบ่งกลาง หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวกระเป๋าที่เราถักเสร็จแล้วเอามาทาบนะคะ แล้วก็ตัดให้ได้ขนาดเท่ากัน หลังจากนั้นก็เย็บซ้ายขวา แล้วก็ กลับออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นฐานกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการพันสลิปน็อต หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไปของ KJ อยู่ที่ทั้งหมด 50 โซ่นะคะ ตัวแพทเทิร์นตัวนี้จะอยู่ที่ 8 หลัก หลังจากที่ได้ตามความยาวที่ต้องการแล้วก็ให้บวกเพิ่มอีก 2 หลัก จากนั้นเราก็จะมาเริ่มแถวที่ 1 เราจะถักโซ่ขึ้นไป 3 โซ่ค่ะ จากนั้นเราจะถัก F นะคะ ลงไปในโซ่ที่ 4 นับจากเข็มนะคะ มือใหม่แนะนำให้ใช้ตัวกั้นลายนะคะ มาร์กตรงโซ่ที่ 3 ไว้นะคะ เพราะว่าตรงโซ่ที่ 3 ตรงนี้จะเป็นหลักแรก นะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆมือใหม่นะคะ มาร์กตรงโซ่ที่ 4 ตามในวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เพราะเดี๋ยวตอนสุดท้ายแล้วเราจะมาถักลงในหลักตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะถัก F นะคะ ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือของ KJ อ่ะจะอยู่ที่ 48 หลัก ก็คือเราจะ หลักแรกเราได้ถักไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักไป 48 หลัก แล้วจะเหลือหลักสุดท้ายอีกหลักหนึ่ง รวมทั้งหมดมันก็จะครบ 50 หลัก ในส่วนของ KJ นะคะ ค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ในหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถัก 4F นะคะ ลงไปในหลักเดียวกัน ตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ F แรกตรงนี้ให้เพื่อนๆมือใหม่ใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปขยายตัวฐานให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะหลังจากที่เราถัก F ครบ 4F แล้วนะคะ ในหลักสุดท้ายต่อไปเราก็จะถัก F ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ไปจนถึงจุดที่เราได้เริ่มต้นไว้เลยนะคะ ของ KJ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 48 หลัก ค่ะนี้เราก็ถักมานะคะ จนถึงจุดที่เราได้เริ่มต้นนะคะ อันนี้จำได้ไหมคะ ตัวเนี้ยที่ KJ ให้ได้ให้ใช้ตัวกั้นลายกั้นไว้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเราจะถัก F นะคะ ลงไปอีก 2F ลงในหลักที่เราได้ใช้ตัวกั้นลายกั้นไว้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆใช้ตัวกั้นลายมาร์กตรง F แรกไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็ถักอีก F 1ตรงมุมโค้งตรงนี้ตรงหลักนี้ก็จะมี 4F รวมโซ่ 3 ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่ 3 ที่เราได้ใช้ตัวกั้นลายกั้นไว้ค่ะ แถวที่ 1 เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะต่อไปแถวที่ 2 เราก็จะถักโซ่ขึ้นไป 3 โซ่ค่ะหลังจากนั้นมือใหม่ให้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กโซ่ที่ 3 ไว้นะคะ ตรงโซ่ที่ 3 ตรงนี้เราจะนับเป็น 1 หลัก หลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะ ลงไปในหลักเดิมที่เราได้ถักซีเลื่อนห่วงนะคะ แบบนี้ หรือว่าเราจะเรียกว่า V นะคะ หลักถัดไปเราจะถักอีก 1V นะคะ V ก็คือ 2F ลงในหลักเดียวกันนะคะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก F ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งที่เราได้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้นะคะ ของ KJ จะอยู่ที่ 48F ค่ะ นี่นะคะ พอเราถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก V นะคะ V ก็คือ 2F ลงในหลักเดียวกัน เราจะถักทั้งหมด 4 ชุด ก็คือ 4 ครั้งนะคะ 2F ลงในหลักเดียวกันนะคะ จำนวน 4 ครั้ง ค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ 4 ชุดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก F นะคะ ลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ของ KJ จะอยู่ที่ 48 หลักค่ะ ค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะเหลือ 2 หลัก นะคะ ก็ให้ถัก 2V อย่างที่บอกนะคะ V ก็คือ 2F ลงในหลักเดียวกันนะคะ เราจะถักทั้งหมด 2V จากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่ 3 ที่เราได้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้นะคะ อันนี้ KJ จะจบการขยายฐานแค่นี้นะคะ นี่ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ขนาดของฐานนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 29 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ 5 เซนติเมตร ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นตัวกระเป๋ากันนะคะ เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักตามในวิดีโอได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดก็สามารถใช้เป็นการถักโซ่ 3 ได้ค่ะ นี่ มือใหม่ก็ให้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กตรงหลักนี้ไว้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะนับเป็น 1 หลัก นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก 2F นะคะ ลงไปในหลักเดิม หลักเดียวกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงหลักตรงนี้เราก็จะมีทั้งหมด 3F นะคะ นี่แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่1 แล้วก็เว้น3หลัก แล้วก็ถัก 1F นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นถักโซ่1 เว้น3หลัก ถัก 3F ลงไปในหลักถัดไปค่ะ ถักโซ่2กั้นค่ะ หลังจากนั้นถักอีก 3F นะคะ ลงไปในหลักเดิมเลยค่ะ อันนี้เราก็จะได้แพทเทิร์น1ชุดแล้วนะคะ 1ชุดจะมี8หลักนะคะ นี่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่1 เว้น3หลัก ถัก 1F เราจะถักแบบนี้นะคะ วนรอบชิ้นงานเลย นี่นะคะ หลังจากที่เราถักวนรอบแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย ให้สังเกตนะคะว่าตัวลายอะค่ะ มันจะต้องตรงกันเนาะ นี่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถักโซ่1 แล้วเว้น3หลัก เพราะว่าเราเหลือ3หลักพอดีนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะถัก 3F นะคะ ลงไปในหลักแรก ในหลักแรกตรงนี้เราก็จะมีทั้งหมด 6F นะคะ นี่แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่2กั้นค่ะ เราก็ถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรก แพทเทิร์นนี้ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ แถวที่1 ในตัวของกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะ ต่อไปแถวที่2นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ถักตามในวิดีโอได้เลยนะคะ วิธีขึ้นเราจะขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ นี่ แต่ถ้าใครไม่ถนัดอย่างที่บอกใช้เป็นการถักโซ่3แทนได้นะคะ แต่ส่วนตัวของ KJ ที่ใช้วิธีนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะดูคล้ายๆ F มากกว่า พอเราถักงานเสร็จแล้วเนี่ย งานมันก็จะออกมาคล้ายๆกันนะคะ นี่หลังจากนั้นเราจะถัก 2F นะคะ ลงไปในช่องเดิมเลย ในช่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 3F นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่1 แล้วก็เว้น 4 หลัก 4 หลักก็คือ 3F แรกบวกโซ่1 ก็จะเป็น 4 หลัก หลังจากนั้นเราจะถัก 1F ลงไป ตามวิดีโอเลยนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่1 เว้น 4 หลัก แล้วก็ถัก 3F นะคะ ลงไปตรงช่องตรงกลางตามวิดีโอเลยนะคะ แพทเทิร์นมันก็จะซ้ำๆวนๆกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่2กั้นค่ะ แล้วก็ถักอีก 3F ลงไปในช่องเดิมค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่1 เว้น 4 หลัก ถัก 1F หลังจากนั้นเราก็จะถัก โซ่1 เว้น 4 หลัก ถัก 3F ลงไปในช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่2กั้นค่ะ แล้วก็ถักอีก 3F นะคะ ลงไปในช่องเดิมค่ะ นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก โซ่1 เว้น 4 หลัก เราก็ถัก 3F นะคะ ลงไปในช่องแรกนะคะ ที่เราได้เริ่มต้นไว้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่2กั้น แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรก เราจะถักแบบนี้นะคะ ขึ้นไปของ KJ จะถักอยู่ทั้งหมด 16 แถวนะคะ แถวที่ 3 ถึงแถวที่ 16 จะถักเหมือนแถวที่ 2 แบบนี้เลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ หลังจากที่ถักครบ 16 แถวแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็ให้ถักเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ นี่ขนาดความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 32 เซนติเมตรนะคะ ส่วนขนาดความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักสายกันเลยนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นสายนะคะ ให้เพื่อนๆมามาร์กจุดที่เพื่อนๆอยากให้ความกว้างความแคบของสายนะคะ นี่ถ้าอยากได้เท่าของ KJ ก็ให้ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะ จุดที่มาร์กเราจะมาร์กทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะต่อไปนะคะ ในส่วนของสายแถวที่ 1 นะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นไป 2 โซ่ มือใหม่ให้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กตรงโซ่ที่ 2 ไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักทีนะคะ ลงไปในทุกๆหลักเลย นี่นะคะ นี่เราจะถักลงไปในทุกๆหลักเลย พอเราถักมาจนถึงหลักที่มันเป็นโซ่ให้เราถักลงไปในช่องได้เลยนะคะ นี่เราก็ถัก1ทีลงไป เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปจนถึงจุดที่เราได้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้เลยนะคะพอเราถักมาจนถึงโซ่2ตรงนี้นะคะ ให้เราถักแค่1ทีนะคะ เราไม่ต้องถัก2ทีนะคะ ถักแค่1ทีลงไป หลังจากนั้นเราก็ถักทีลงไปในทุกๆหลักเหมือนเดิมเลยนะคะนี่นะคะ พอเราถักมาจนถึงจุดที่เราได้มาร์กไว้นะคะ ก็ให้เอาที่มาร์กออกนะคะ แล้วก็ถักอีก1ทีลงไปค่ะ จากนั้นเราจะถักโซ่นะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ประมาณ 90 โซ่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าอยากได้สั้นยาวประมาณไหนนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ถักครบ 90 โซ่แล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งให้เพื่อนๆเช็คก่อนนะคะว่าอย่าให้ตัวโซ่มันพลิก นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวกั้นลายออกแล้วก็เราจะถักทีนะคะลงไป ตรงจุดที่เราได้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็จะถักทีนะคะ ลงไปในทุกๆหลัก ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งที่เราได้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่ขึ้นไป ก็คืออีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนฝั่งนี้ที่เราได้ถักนะคะ ทำเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราทำครบ2ฝั่งแล้ว เราก็จะมาถึงจุดที่เราได้เริ่มต้นไว้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่2นะคะ นี่ แถวที่1ในส่วนของสายกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปแถวที่2นะคะ เราจะถักโซ่1 หลังจากนั้นเราจะถัก 1x นะคะ ลงไปในหลักถัดไป ตามวิดีโอเลยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็ใช้ตัวกั้นลายนะคะ มาร์กตรง x แรกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะ ลงในทุกๆหลักไปจนถึงจุดที่เราได้ถักโซ่นะคะ ค่ะ พอเราถัก x นะคะ มาจนถึงจุดที่เราได้ถักโซ่ไว้นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่าปกติเราจะแทงลงไปตรงกลางโซ่ใช่ไหมคะ แต่เนี้ยให้เราพลิกโซ่แล้วก็แทงจากด้านหลังนะคะ ก็คือให้ถักที ลงไปตามจำนวนโซ่ของเพื่อนๆเลยนะคะ ของ KJ อยู่ที่ 90 โซ่ KJ ก็จะถัก 90 ที 90 ทีนะคะ ลงไปในด้านหลังของโซ่นะคะ นี่หลังจากที่ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากถัก X ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า KJ อยากได้สายให้มันใหญ่กว่าลาย X นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นพอเรามาถึงฝั่งนี้เราก็จะถัก X นะคะ ลงไปในทุกๆหลัก ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่ง พออีกฝั่งหนึ่งเราก็ถัก T ตรงสายนะคะ 90 T เหมือนเดิม ก็คืออีกฝั่งหนึ่งเราก็จะถักเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ ตัว T อะค่ะ เราจะถักแค่ตรงสายที่เป็นโซ่ ส่วน X เรา จะถักนี่นะคะ ตรงที่ไม่ใช่สายอะค่ะ นี่เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ พอเราถักครบเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ให้เราตัดไหม แล้วก็เก็บปลายไหมได้เลย นะคะ ถ้าใครงงนะคะ T กับ X T KJ จะใช้ถักตรงสายที่มันเป็นโซ่นะคะ ส่วน X KJ จะถักในแถวปกติ นะคะ แต่ถ้าใครอยากถัก X รอบเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ KJ อยากได้ให้สายมันใหญ่กว่าลาย X นิดนึง ก็เลยใช้เป็นการถัก T นะคะ ส่วนวิธีการเก็บปลายไหมก็ให้ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะ แต่ KJ คิดว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็น่าจะ รู้วิธีการเก็บ สายนะคะ ก็คือเก็บปลายไหมแบบนี้นะคะ กันอยู่แล้ว นี่นะคะ หลังจากที่เก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าลายมันเบี้ยวนิดนึงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ จัดระเบียบปรับทรงมันนิดนึงนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนวิธีการตัดตัวซับในนะคะ ถ้าใครอยากให้ KJ สอนนะคะ เดี๋ยว KJ จะ โพสต์วิดีโอไว้ใน Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ สามารถไปตามกันได้นะคะ นี่ เพราะว่าถ้ามาอ่านในอธิบายในคลิปเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะยาวแล้วเพื่อนๆบางคนเนี่ย ความเข้าใจเนี่ย มันเข้าใจแตกต่างกัน บางคนเข้าใจช้า บางคนเข้าใจง่ายที่จะเข้าใจ แต่บางคนยากที่จะเข้าใจนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะ ทำเป็นคลิปแยกจะดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยว KJ จะโพสต์ไว้ใน Facebook หรือว่า TikTok หรือถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะโพสต์ไว้ใน YouTube ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ